สวัสดีครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ผมก็จะขอแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของตู้ rack นะครับ ว่าตู้ rack คืออะไร แล้วก็มีกี่ประเภทนะครับ ตู้ rack คืออะไร ตู้ rack ก็คือตู้สำหรับเก็บอุปกรณ์ ทางด้าน Server Computer Network Cabling หรือว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์สำหรับเครื่องสำรองไฟ UPS อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง ลักษณะของตู้ rack เนี่ยก็จะเป็นชั้นๆนะครับ มีความสูงที่เราเรียกว่าเป็น U นะครับ 1U เนี่ยก็คือความสูง 4.445 เซนติเมตรหรือ 1.778 นิ้วนะครับ เวลาที่เราไปซื้อตู้ rack เนี่ย ผู้ขายก็จะถามว่าเราต้องการตู้ rack ขนาดความสูงเท่าไหร่นะครับ ส่วนความกว้างเนี่ยก็จะเป็นมาตรฐาน 19 นิ้วนะครับ ตู้ rack จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆนะฮะ ประเภทแรกก็เป็นแบบที่ ติดผนังนะฮะที่เราเรียกว่าเป็น wall rack ประเภทที่2เนี่ยก็คือเป็นแบบตั้งพื้นที่เราเรียกว่าเป็น tower rack นะครับ ตู้ rack แบบติดผนังเนี่ยนะครับก็จะมี อยู่ 3 ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกก็เป็นประเภทที่ ใช้กันทั่วๆไปนะครับ ไม่ต้องการการระบายความร้อน มากเท่าไหร่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะตามที่สไลด์โชว์อยู่นะครับ มันจะมีส่วนที่เป็นด้านหลังที่เอาไว้สามารถจัดการบริหารเกี่ยวกับเรื่องสายสัญญาณได้ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตู้เป็นประตูที่ มีกระจกแล้วก็เป็นแบบเรียบๆนะครับ ส่วนแบบที่ 2 ก็จะเป็นแบบติดผนังที่ มี dimension เนี่ยเท่ากับแบบแรกนะฮะเพียงแต่ว่าความแตกต่างก็คือตรงประตูด้านหน้าเนี่ยมันจะมี ช่องหรือว่ารูระบายความร้อนเนี่ยมากกว่าประเภทที่1นะครับ ประเภทที่ 3 ก็จะเป็นประเภทที่ เหมือนกับประเภทที่ 1 กับ 2 เพียงแต่ว่า ตรงประตูเนี่ยก็จะมี ช่องระบายความร้อนเนี่ยได้มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือไว้สำหรับเราต้องการที่จะระบายความร้อน อุปกรณ์ที่อยู่ในตู้ rack เนี่ยให้ได้สูงสุดนะครับ สำหรับ Tower Rack เนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ประเภทเช่นเดียวกันนะครับ แบบที่1เนี่ยที่เราเรียกว่าเป็นแบบTower Rack ทั่วๆไปเนี่ยนะฮะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะความสูงก็จะมีหลายขนาดนะฮะตั้งแต่ 15U 27U 36U 39U 42U จนไปถึง 45U นะครับ ก็จะเป็น ตู้ rack ที่ ประตูเนี่ยก็จะเป็นแบบเรียบๆนะฮะไม่มีช่องระบายอากาศมากเท่าไหร่ อันนี้ก็เหมาะสำหรับ การใส่อุปกรณ์ที่ ไม่ได้ต้องการระบายความร้อนมากเท่าไหร่นะครับ ประเภทที่ 2 ก็เป็น server rack นะฮะที่เราเรียกว่าเป็น server rack นี่เพราะว่าตัวนี้เนี่ยปกติแล้วเซิร์ฟเวอร์นี่ต้องการการระบายความร้อนที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะมีไอตัวช่องระบายอากาศเนี่ยนะครับ ตรงหน้าประตูเนี่ยมากขึ้นนะครับ ประเภทที่3เนี่ยเป็นประเภทที่ สามารถระบายความร้อนได้สูงสุดนะฮะนั่นคือตรงประตูนี้ก็จะมีช่องระบายอากาศนะครับ ช่องระบายความร้อนเนี่ยได้สูงสุดนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Interlink นะฮะ ก็ถ้ามีคำถามหรือว่าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับData Sheet หรือว่าAccessory ต่างๆ ที่อยู่ในตู้ rack เนี่ยนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ Line ID นะครับ @OkNetWorkShop นะครับ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ 080 294 8282 โทรมาคุยกันนะครับ ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ